คติธรรม ทรี ดี นายมืดกับนายด้วงนั้นเป็นเพื่อนรักกันมาก มีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์เอาไปขายในเมือง ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เมียของทั้งสองนั้นก็ท้องในเวลาไล่เลี่ยกัน ทั้งนายมืดและนายด้วงก็ดันด้นมาจับจองที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าที่ทำกินก็ได้เพียงคนละสิบกว่าไร่ เพราะว่าคนอื่นก็มาจับจองกันแทบหมดแล้ว เหลือแต่ที่ติดชายป่าติดตีนเขา ที่มีดินดานเยอะไม่มีใครสนใจ นายมืดกับนายด้วงก็เลยได้ที่ตรงนั้น สมัยก่อนนั้นใครอยากจะได้ที่ทำกินเยอะ ก็ถากถางจับจองกันได้แล้วแต่ความขยัน ถ้าขี้เกียจก็ไม่มีที่ทำกิน ที่ดินตามชนบทแต่ก่อนนั้นไม่แพง เพราะว่าประชากรก็ยังน้อย เรื่องเสือเรื่องโจรก็มีบ้าง แต่ว่าชาวบ้านถ้าจนๆก็อยู่กันอย่างมีความสุข เพราะโจรไม่ค่อยมายุ่งด้วย ไม่มีสมบัติอะไรจะให้มันปล้น ส่วนคนรวยก็ต้องนอนผวากันบ้าง โจรสมัยก่อนบางคนไม่ทำร้ายคนแก่แล้วก็เด็กผู้หญิง เพราะว่าถือว่าเป็นเพศแม่ แต่บางกลุ่มก็ชั่วช้า ลูกสาวใครสวยก็ฉุดคล้าไปทำปู้ยี่ปู้ยำ ก็ต้องคอยระมัดระวังกัน ชีวิตของนายมืดกับนายด้วงนั้นคล้ายๆกัน คือโตมากับเรือ พ่อแม่ล่องเรือทรายต่อจากปู่ย่าตายาย ในเมื่อหากินกับน้ำก็เลยไม่มีที่ทางอยู่บนบก เมื่อมีความรักก็พาสาวหนี ก็อยากจะอยู่บนพื้นดินมีที่มีทางอยู่มีบ้าน คนที่เป็นเมียก็พอจะมีที่มีทางแบ่งให้ทำกิน แต่ว่านายมืดกับนายด้วงก็อยากจะมีที่เป็นของตัวเอง ก็เลยพยายามหาที่หาทางเป็นของตัวเองที่ใกล้บ้าน ก็พอจะปลูกถั่วปลูกงาได้บ้าง ด้วยความที่เป็นเพื่อนรักกัน เมื่อเมียท้องก็พูดกันไว้ว่า ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคน ก็จะให้เป็นคู่กันอยู่เป็นผัวเมียกัน เมื่อถึงเวลาปรากฏว่าเมียนายมืดนั้นคลอดก่อนได้ลูกชาย นายมืดก็นึกถึงตอนที่ล่องเรืออยู่กับพ่อแม่และน้อง อยู่หากินกันกับน้ำมาตลอด ก็เลยตั้งชื่อลูกชายว่าสมุทร อีกสองอาทิตย์ลูกนายด้วงก็คลอด คลอดออกมาเป็นผู้หญิงสมใจ นายด้วงก็ตั้งชื่อว่าสมอ ให้มันคล้องจองกับลูกนายมืดที่ชื่อสมุทร นายด้วงก็บอกว่าชีวิตลูกจะได้มั่นคง ชื่อสมอจะได้มั่นคงเหมือนเรือที่ทอดสมอ แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจ ทั้งสองบ้านนี้มีลูกคนเดียว ไม่มีหลายคนเหมือนกับเพื่อนบ้าน เด็กทั้งสองคนก็โตมาด้วยกัน แต่ก็เหมือนว่าลูกสาวนายด้วงนั้นไม่ชอบสมุดลูกนายมืดเลย พอเดินได้เล่นกันทีไรก็จะตีกัน เด็กชายสมุดในตอนนั้นก็ดึงผมเปียของเด็กหญิงสมอ เด็กหญิงสมอก็กระชากผมโก้ของเด็กชายสมุด แม่ของทั้งสองก็ต้องคอยห้าม พอทั้งสองโตขึ้นพอรู้ความ พ่อแม่ก็สอนว่าต้องรักกัน วันข้างหน้าจะต้องอยู่ด้วยกันจะต้องเป็นคู่กัน วันหนึ่งสมอก็นั่งเล่นขายของเอาดินมาปั้นทำหม้อข้าวหม้อแกง ทำจานเก็บดอกไม้ใบหญ้าเอามาใส่ทำเป็นขายขนม ส่วนเจ้าสมุดก็ทำธนูอยู่ ได้ยินเสียงสมอวัยแปดขวบแกร้องขายขนม สมุดก็เดินมาสมอก็คิดว่าสมุดจะมาเล่นด้วย ถึงจะเกลียดแต่ด้วยความที่ไม่มีใครเล่นด้วยเพราะว่าบ้านอื่นอยู่ไกล สมอก็เลยถามเจ้าสมุดว่าจะซื้ออะไรไหม ไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นน่ะรำคาญ จะทำธนูยิงนกเล่น เสียงมึงร้องขายของอะดังนกหนีหมด มึงไม่ซื้อมึงก็ไปไกลๆกูเล่นคนเดียวได้ ถ้าจะเล่นก็อย่าแหกปากขายของเล่นเงียบๆสิ กูจะร้องขายของกูไม่หยุด ซื้อขนมไหมจ๊ะขนมอร่อยอร่อยหวานหวานจ้า ซื้อขนมไหมจ๊ะขนมอร่อยอร่อยหวานหวานจ้า สมุดโมโหใหญ่ใช้เท้ากระทืบขนมที่สมอปั้นจนแบนแต๊แต่ สมอก็โมโหเอาไม้ที่สมมุติว่าเป็นมีดทำกับข้าวตีหัวสมุดจนโน สมุดเจ็บก็ต่อยเข้าเบ้าตาของสมอจนเขียวสมอก็ร้องไห้ แม่ของทั้งสองที่กำลังแกะถั่วเขียวออกจากฝักอยู่ในสวน ได้ยินก็วิ่งจากเพิงพักมาดูก็เห็นทั้งคู่กำลังตีกันชุลมุน แม่ของสมุดก็ตีลูกชายบอกว่า เป็นผู้ชายไปต่อยผู้หญิงได้ยังไงนิสัยไม่ดี สมุดถูกแม่ตีก็ร้องไห้ อีหมอมันตีหัวหนูก่อนเนี่ยดูหัวหนูสิโนเลย แม่ของสมอก็บอกว่า สมอตีพี่เขาทำไม แม่สอนแล้วว่าให้รักกัน เดี๋ยวพ่อกลับมาจะต้องโดนดุแน่ๆมันมากระทืบของเล่นหนูก่อนนะไอ้หมุดไอ้บ้า สมอก็ร้องไห้ แม่ของสมุดก็รีบหุงข้าวเอาผ้าห่อข้าวสวยมาประคบให้ทั้งคู่ พ่อแม่ของสมุดกับสมอก็พูดกันว่า เอ๊ะสองคนนี่มันไม่ถูกกันเลย นี่โตขึ้นมามันจะรักกันได้หรือเปล่า นายมืดก็บอกว่า มันต้องได้สิ ถ้าสมุดมันไปรักไปชอบคนอื่น เดี๋ยวข้าจะแพ่นกระบาลมันเอง ข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด วันเวลาผ่านไปจนทั้งคู่ก็อายุสิบแปดเท่ากัน เพียงแต่สมออ่อนกว่าสองอาทิตย์ เกิดเดือนเดียวกันสมุดเกิดต้นเดือนข้างขึ้น สมอเกิดปลายเดือนข้างแรม สมุดโตเป็นหนุ่มก็รูปหล่อเหมือนพ่อ ส่วนสมอก็เอวบางร่างน้อยเหมือนแม่ เป็นคนน่ารักแต่ไม่ได้สะสวยอะไรมากมาย สมุดก็มักจะตามพ่อออกไปหาของป่าล่าสัตว์อยู่บ่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องอยู่บ้าน หว่านพืชผลหากบหาปลากินตามประสา วันนี้สมุดลงไปอาบน้ำที่ท่าสมอก็มาอาบเหมือนกัน แต่ต้องรอให้สมุดขึ้นมาก่อน ทำไมวันนี้มึงมาอาบน้ำเร็วจังวะ ทุกวันเห็นมึงอาบตอนมืดน่ะ ก็กูร้อนน่ะ กูจะอาบตอนไหนก็ได้ ถ้าน้ำไม่ใช่ของบ้านเองคนเดียวซะหน่อย มาทีหลังมึงก็นั่งคอยก่อนดิ สมอก็นั่งคอยบนสะพานท่าน้ำ สมุดก็แกล้งว่ายน้ำลอยคอเล่นไม่ยอมขึ้นมาง่ายๆ สมอรอนานก็ตะโกนด่า ไอ้หมุด เมื่อไหร่มึงจะขึ้นจากน้ำสักทีเนี่ย กูรอจนเมื่อยแล้ว มึงจะอาบจนตัวซีดเหมือนกับผีลอยน้ำหรือไง มึงเห็นใจคนอื่นบ้างดิ ทำไมอีหมอ กูจะขึ้นจากน้ำเมื่อไหร่มาหนักหัวใครอ่ะ ก็หนักหัวกูอ่ะดิ แล้วกูขึ้นไปอาบน้ำบนหัวมึงหรือไง <laughs> สมอโมโหอ้าปากจะด่า ก็เหลือบไปเห็นผ้าขาวม้าของสมุดพาดอยู่ราวสะพาน ไอ้หมุดไอ้อับปรี นี่มึงแก้ผ้าอาบน้ำเหรอ เออ กูแก้ผ้าอาบน้ำ กูไม่อยากให้ผ้าขาวม้ากูเปียก แล้วมึงทำไมไม่บอกกูอ่ะ กูจะได้ไม่ต้องนั่งรอมึง มึงจะให้กูดูมึงแก้ผ้าเหรอ กูไม่ได้คิดอะไร ทำไมกูจะต้องบอกมึง ทำเป็นว่ากูไม่เคยแก้ผ้าให้มึงดู ตอนเด็กๆอะแม่กูก็จับกูแก้ผ้าถูขี้ไคลที่เนี่ย แล้วมึงก็อาบน้ำด้วย แหมพอโตขึ้นทำดัดจริตดูไม่ได้ ก็นั่นมันตอนเด็กกูจำไม่ได้หรอก ปากดีนักนะมึง กูกลับไปอาบน้ำฝนก็ได้ แต่ผ้าขาวม้ามึงอะกูจะเอาไปด้วย มึงแก้ผ้ากลับบ้านก็แล้วกัน สมอก็หัวเราะรีบหยิบผ้าขาวม้าไป สมุดก็ตกใจ มึงอย่านะอีบ้า มึงจะให้กูเดินโทงโทงผ่านบ้านมึงไปได้ไง บ้านกูอยู่ถัดบ้านมึงนะ มึงอย่าทะลึ่งนะอีหมอ แต่สมอก็รีบวิ่งกลับบ้านไป โยนผ้าขาวม้าของสมุดเข้าป่าไผ่ก่อนที่จะเข้าบ้าน สมุดก็ด่าตามหลัง อีบ้านี่มึงแกล้งกู อย่าให้ถึงตากูบ้างก็แล้วกัน สมุดโกรธมากรีบหยิบขันสบู่ขึ้นจากน้ำวิ่งกลับบ้าน พ่อแม่ของทั้งคู่กำลังนั่งจิบชาใบพลูอยู่แคร่ใต้ถุนบ้านของสมอ แม่เห็นสมุดเอามือกำปิดของลับวิ่งกลับบ้านก็ตกใจ ตายตายตาเถนนั่นเปรตที่ไหนวะน่ะ เฮ้ยพี่ด้วง มันนึกยังไงมันวิ่งแก้ผ้าน่ะ นายด้วงเห็นลูกชายในสภาพนั้นก็ตกใจ เออเออเดี๋ยวข้าจะไปถามมัน นายด้วงก็เดินกลับบ้านไป สมออาบน้ำอยู่หลังบ้านได้ยินก็สะใจยิ่งนัก สักพักนายด้วงก็กลับมาใหม่นายมืดก็ถามว่า ไอ้หมุดมันเป็นบ้าอะไรถึงวิ่งแก้ผ้าโถงโถง ก็ลูกสาวเองนะสิ หยิบผ้าขาวม้ามันไปทิ้งตอนมันอาบน้ำที่ท่าน้ำ เอออีนี่มันนึกบ้าอะไรถึงได้ไปแกล้งกันแบบนั้น มันชักบ้ากันใหญ่แล้ว แกล้งกันไปแกล้งกันมาเดี๋ยวมันก็รักกันเองแหละ ต่อมาวันหนึ่งสมุดเป็นไข้ พ่อแม่ของสมอรู้เข้าก็บอกให้สมอเอาปลาดุกย่างทาเกลือแล้วก็เอามันเผาไปให้สมุดหน่อย สมอก็บอกว่า เอาไปให้มันทำไม ป่านนี้แม่มันก็คงหาอะไรให้มันกินแล้วล่ะ แม่กับพ่อของสมุดเขาเอาถั่วไปส่งตลาดมื้อเที่ยงเขาฝากให้ดู นี่แม่กับพ่อก็จะขุดหน่อไม้เผื่อ เพราะพ่อของสมุดเขาอุตส่าห์เอาถั่วของแม่เอาไปขายด้วย นี่เอ็งเอาไปให้มันกินหน่อยนะโตมาด้วยกัน สมอก็ทำท่ากระบึงกระบอนแต่ก็เอาไปให้ พอไปถึงก็ขึ้นไปหน้าห้องสมุดสมอก็เรียก ไอ้หมดกูเอาปลาดุกย่างกับมันเผามาให้ออกมาเอาดิ กูลุกไม่ขึ้นน่ะมึงเอากลับไปเถอะ กูลุกขึ้นไม่ไหว แม่กูป้อนข้าวเช้าแล้ว สมอก็เลยผลักประตูเข้าไป ไข้แดกแล้วมึงอ่ะ เออกูปวดหัวมาก มึงอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวจะติดไข้กู กูน่ะแข็งแรงกูไม่ติดหรอก กูตากแดดเก็บถั่วเก็บงาทุกวันไม่เคยเห็นจะป่วยอ่ะ มึงอ่ะเป็นผู้ชายซะเปล่าไอ้มะเขือเผาอ่อนแอ เรื่องของกูน่ะมึงกลับไปเถอะ สมอก็เดินมานั่งลงข้างๆสมุด เออกูต้องกลับอยู่แล้วแหละแต่กลัวแม่จะด่า เดี๋ยวกูจะปอกมันเผาป้อนมึงก่อนเดี๋ยวมึงหนุนหมอนอีกใบนะหาลุกสิ ก็กูลุกไม่ไหวอ่ะ กูไม่กงไม่กินน่ะกูจะนอน สมอก็เอามือจับตัวสมุด โหตัวมึงร้อนเชียวเดี๋ยวเช็ดตัวให้นะ สมอก็จัดการเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ ปลดกระดุมเสื้อสมุดออกแล้วก็เช็ดตามคอและหน้าอก สมอก็ถามว่า มึงถอดเสื้อก็ไม่ไหวเหรอ เออ เลยไม่ได้เช็ดข้างหลังเลย เช็ดแค่นี้ก็พอแล้ว มึงอย่าเข้ามาใกล้กูมากกูเหม็นสาบมึง สมอได้ยินอย่างนั้นก็ด่าทันที เหม็นแม่มึงน่ะสิไอ้เวรกูอาบน้ำแล้วนะถึงได้มาปากดีนะมึงอ่ะ กูพูดเล่นแค่เนี้ยมึงด่าถึงแม่เลยเหรอ นี่มึงไม่เคารพแม่กูเลยเหรอ เสียแรงที่แม่กูเคยอุ้มเคยโอมึงมา กูลืมตัวไปกูไม่ได้ตั้งใจเว้ย ฮึม มึงเป็นผู้หญิงแต่มึงปากดีเกิน ชาติเนี้ยมึงหาผัวไม่ได้หรอก ไอ้ที่พ่อแม่กูบอกจะให้กูกับมึงแต่งงานกันเนี่ยจ้างกูก็ไม่แต่ง สมอโกรธเงื้อมือจะตบแต่สมุดก็จับไว้ทัน สมอสู้แรงสมุดที่มีรูปร่างกำยำไม่ได้ สมอก็เลยกัดเข้าที่ราวนมของสมุด สมุดเจ็บจนลืมตัวก็เอามือจิกผม เสร็จแล้วก็รวบตัวสมอมากอดแล้วก็ปล่อย สมอก็หน้าแดงตกใจที่สมุดทำอย่างนั้น สมุดก็ยิ้มสะใจ เป็นไงอะหน้าสลดหางลู่เลยเหรอ ไอ้เลวกูจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้จับมึง อ๋ออ๋อแจ้งเรื่องที่กูจูบมึงอะเหรอ ไหนอะหลักฐานร่องรอยก็ไม่มี หรือต้องการหลักฐานกูจะได้ทำมากกว่านี้อีก และอีกอย่างหนึ่งกูก็ป่วยอยู่ มึงเข้ามาหากูในห้องนอนเองนะ สมอโมโหจัดวิ่งไปเอามีดในครัวมา ไอ้หมุดมึงมากอดกูแล้วมึงยังเยาะเย้ยกูอีกเหรอมึงตายซะเถอะ สมุดเห็นสมอเอาจริงถือมีดปลีเข้ามา สมุดก็รีบลุกขึ้นโดดหน้าต่างหนี สมอก็โยนมีดทิ้งร้องไห้กลับบ้านแต่ก็ไม่กล้าพูดให้พ่อแม่รู้ กลัวจะถูกรวบรัดจับแต่งตั้งแต่ตอนนี้ โดยที่ไม่รอให้สมุดเกณฑ์ทหารก่อน สมุดนั้นรอจนแน่ใจว่าสมอจะไม่ย้อนมา ก็เข้าบ้านล็อกห้องนอนปากก็บ่น อีหานี่ดุชิบหายเลย ต่อมาที่วัดมีงานบุญมีหนังมีลิเกสมอก็อยากไป แต่ว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าเหนื่อยขี้เกียจเดิน ให้ไปกันเองไปกับสมุด ส่วนสมุดก็อยากจะไปเจอแม่แย้ม สาวฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของสมุดที่เคยว่ายน้ำไปจีบเวลาอาบน้ำ แม่แย้มนั้นจะอาบน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็เพิ่งจะจีบกันได้ไม่นาน ก็คิดว่าแย้มคงจะพายเรือมาฝั่งวัดแน่นอน ทั้งสมอกับสมุดก็เดินไปวัดด้วยกัน สมุดก็บอกว่าเดี๋ยวไปถึงอะมึงจะไปดูลิเกมึงก็ไปนะกูจะแยกกับมึง ลิเกเลิกเดี๋ยวกูเดินไปรับ พอลิเกเลิกสมอเหลียวหน้าเหลียวหลังก็ไม่เจอสมุด เพราะว่าสมุดไปนั่งดูหนังกลางแปลงอยู่กับแม่แย้ม อีกอย่างสมุดก็มีความสุขที่ได้นั่งกับแม่แย้มจนลืมสมอไปจนหมดสิ้น สมอก็ออกเดินตามหาด้วยใจที่เดือดพล่าน ไปเจอสมุดนั่งคู่กับนางแย้มตัวแทบจะติดกัน สมอโกรธหน้ามืดขึ้นมากระทันหันใช้มือเขกหัวสมุดอย่างแรง สมุดสะดุ้งโหยงหันมามองยังไม่ทันพูดอะไรสมอก็บอก กลับบ้านมึงลืมกูเหรอไอ้เวร แม่แย้มหันมามองเข้าใจผิดคิดว่าสมอน่ะเป็นเมีย แย้มก็รีบลุกหนีถึงสมุดจะร้องเรียกแย้มก็ไม่หันกลับมามอง สมุดทั้งเจ็บทั้งโกรธสมอลุกขึ้นดึงแขนสมอพาเดินกลับ พอลับตาคนสมุดก็ต่อว่า มึงถือดียังไงมาเขกหัวกูต่อหน้าคนเยอะๆมึงเป็นอะไรกับกูนี่อีบ้า พ่อแม่มึงกับพ่อแม่กูสั่งไว้แล้วใช่ไหมให้มึงดูแลกู ลิเกจบมึงยังไม่ไปรับกูเลย มัวแต่นั่งซุกหัวอยู่กับอีแย้มอ่ะ กูเดินหาอยู่ตั้งนาน มึงไม่ได้เป็นเมียกูนะ เนี่ยแย้มมันลุกหนีเลยป่านนี้แย้มจะคิดยังไงก็ไม่รู้กูรักมันนะ สมอได้ยินอย่างนั้นก็เจ็บใจเหลือเกิน ไอ้หมุด มึงเคยกอดอีแย้มมาเปล่า ไม่เคยอะ กูสิมึงอะกอดกูกูเสื่อมเสียแล้วนะมึงยังไปรักคนอื่นอีก มึงน่ะคนใจหมานะไอ้หมุด กูจะฟ้องแม่กู มึงเกลียดกูจะตายแล้วมึงจะหึงกูทำไม ใครหึงมึงแต่มึงอะมันชั่วที่ทำกับกูแบบนั้นน่ะ ตะกี้เนี้ยมึงก็พูดมึงบอกว่ามึงอะรักมัน กูไม่ทนละกูกลับไปกูจะไปผูกตาย เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอมึงจะตายได้ไง ขนาดมึงอยู่มึงยังดุขนาดนี้ตายหาไปจะดุขนาดไหน เอาละ กูคงต้องเลิกกับแม่แย้มเขาแล้วละ กูขี้เกียจอธิบายขี้เกียจง้อ เอาอย่างนี้ ถ้าเป็นว่ากูจับได้ใบดำกูจะรีบบวชแล้วจะมาแต่งกับมึง แต่ถ้าจับได้ใบแดงไปเป็นทหารมึงก็ต้องรอกูตกลงหรือเปล่า เออมึงพูดจริงๆนะ เออกูไม่หลอกหรอก ขืนหลอกนะพ่อแม่ด่ากูแย่แต่ตอนนี้มึงมาให้กูกอดอีกทีแล้วกัน บ้าสิอย่ามาทะลึ่งนะ รีบกลับบ้านกันเถอะ ทั้งสองก็เพิ่งจะรู้ตัวว่ารักกันจริงก็วันนี้เองแหละครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ